เสื้ออาสามอิสามสวยสวยเสื้อหรือมันคืออะไรอันนอันนี้ก็ตามอันนี้สวัสดีแฟนๆที่ตามมาจากทิกต o อกนะครับโอ้ตอนนี้ทิกต o อกผมฮอตมากเลยนะที่ล่าสุดที่ผมพูดถึงเรื่องของจราดปิเก้คือจริงๆเนี่ยภาษาสเปนเนี่ยบางคนก็อ่านเคราปิกเก้แต่ผมตอนที่ผมไปที่บา์โซโลนาเนี่ย เขาบอกว่าอ่านว่าคนที่น pues uh, ั่นจะอ่านว่าเจอราปิเ no. ก้ส่วนสนามที่คนไทยคุ้นว่าคัมนูที่นั่นเขาอ่านว่าคัมนาวนะครับฉะนั้นมันไม่ไม่มีคาว่าถูกหรือผิดหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าใครเรียกว่าอย่างไรแล้วเวลาทุกครั้งเวลามีคนที่พูดไม่เหมือนเราอย่าไปบอกว่าเขาอ่านผิดหรืออะไรนะครับคนเก่งไม่จำเป็นต้องมาชี้แล้วบอกว่าใครเก่งหรือไม่เก่งก็สำเนียงกับบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็จริงๆผมผมขอร้องอย่างหนึ่ง น,นี่ผมเพิ่งขึ้นมาจากสระว่ายนะ้ำเพราะว่าวันนี้ผมจะพูดเรื่องร้อนคือเรื่องของการซื้อบอลโลกซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเท่าไหร่ละพันบางคนก็บอกว่าแปดร้อยบางคนก็บอกพันหกอันนี้ก็ยังไม่นั่นแต่ผมขอผมขอร้องเรื่องคอมเมนต์บางคอมเมนต์ซึ่งผมว่ามันไม่สร้างสรรค์คนตามเยอะแต่ทําไมคนดูไม่เยอะมากผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วไปดูในะช่องผมเลยนะครับช่อง youtube ผมบอกผมดีใจ ที่คนดูผมบางครั้งน้อยลงอันนี้ไปดูเลยอ่ะจบแล้วนะออ่่ะบบนโโลกโลกกตเพราะว่ามันก็แปลเหมือนกันติ๊กต่อคนดูสามแสนแต่ YouTube บางครั้งหลักพันหลักหมื่นเราไม่สามารถคุมสิ่งนอกตัวได้แต่เราคุมคุณภาพนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องคุณคิดยังไงอ่ะไปดูอันนี้คือช่อง f a c e b o o k ของเราก็คือแชมป์จัดไปของ ของแท้คือตัวนี้นะครับผมได้ตั้งประเด็นแล้วแหละว่าควรจ่ายหรือเปล่าไอ้พันหกร้อยล้านเนี่ยแพงมากนะแพงมากเพราะว่าบางประเทศผมได้ข่าวจ่ายแค่สองร้อยกว่าล้านแล้วผมก็พูดในทิกตอกไปแล้วว่าบางครั้งเนี่ยประเทศที่คนต้องการจะดูเนี่ยไอบอลโลกเนี่ยสาสิบสองทีมมันมีแค่สิบทีมเองที่คนต้องการจะดูฉะนั้นแพ็กเกจมันไม่จําเป็นต้องดูทุกนัดก็ได้อืนะครับแล้วผมอยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่งผมไม่ได้ชี้แนะนะ แต่ผมว่าอันนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนอ๋อพี่ชาไม่พันหกรลอยร้านนี่คือแบบว่าได้ดูทุกนัดตะสิใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เอาตรงๆนะครับผมผมไม่ดูทุกคู่นะฮะคือบางประเทศที่ผมบอกเนี่ยผมพูดในทิกตอกไปแล้วอันนี้ไม่พูดซ้ำ้วดูรูปเนม่าดีกว่าผมไม่ก็ดูรูปเลยครับเฮ้ยสีผมดูสีผมโออโอเคนี่คือรูปที่เนม่าหรือ แชมป์จะประจ่านว่าเนมาร์เขาถ่ายลงสตอรี่ตัวเองอ mm. ซึ่งคนทั่วไปก็คงจะไม่เห็นอะไรคนทั่วไปคงเห็นว่าเขากำลังดูฟุตบอลอยู่เกมนึงม mm. มันเกิดอะไรดูเว็บเถื่อนอเขาเรียกว่า illegal stream uh uh. เขาบอกเนมาร์ amer, <c oughs> คุณเป็นนักฟุตบอลที่มีรายได้มากที่สุดอันดับสองของโลกเป็นรองแค่คิลิยานเอมบปเป คือเขาบอกค่าเหนื่อยที่เนมารับตอนนี้เนี่ยเท่ากับตอนที่โรนัลโดได้ตอนอยู่ยูเวคือประมาณ31ล้านยูรโรก็คูณ35เข้าไปคือ<ม>เนมามีเงินพันกว่าล้านซึ่งถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดแต่เนดันดูจากเว็บที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเออมื่อกี้หนูก็ตรงเลยมันชวนคิดอะไรไหมอ่ะมันชวนคิดอะไรรู้ไหมเขาประหยัด อันนั้นมันพื้นพื้นคือคนที่รวยมากและฉลาดมากเนี่ยเขาจะเอาตัวเข้าประเทศเขาเป็นหลัก hmm. เคยมีคนญี่ปุ่นบอกผมนะเขาบอกในการสร้างชาติเนี่ยญี่ปุ่นจะยอมซื้อเทปปลอมซีดีปลอมดีวีดีปลอมถ้าเป็นหนังต่างชาติ hmm. แต่เขาจะซื้อเทปซีดีและทุกอย่างของแท้ถ้าเป็นญี่ปุ่น ฉะนั้นมันเป็นการพูดถึงมายเซ็ตของประเทศที่เก่งฟุตบอลคือเนม่าคงมองว่าเขากวยเงินจากฝรั่งเศสแต่เขาไม่อยากจะจ่ายตังอย่างถูกออกฎหมายเพื่อสนับสนุนทีวีหรือเคเบิลหรืออะไรซึ่งมไม่ได้เกี่ยวกับบราซิลเออเขาลักชัาฉะนั้นมัน,มนแปลกไหมนักบอลที่รวยที่สุดในโลกยังไม่ยอมจ่ายเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเพื่อจะดูบอลแล้วคุณมาดูประเทศไทย เอ้แต่มีคนพูดเยอะนะคะมาถึงก็ได้ยินมาบ้างาเขาบอกว่าคุณดวเนี่เขาบอกว่าเงินหนะควรจะแบบมาสนับสนุนเนี่ยหรือเปล่าช่วยประเทศไทยจะต้องจ่ายเงินมากกว่าหลายหลายประเทศและอันนี้เขาเป็นการให้คะแนนนะครับว่าเหมือนกับคุณภาพชีวิตอันนี้คือสวัสดิการหลังกเกษียณ<อ>เขาจะมีเกรด A B C D E F อะไรอย่างนะเงี้ยนะประเทศไทยรู้สึกได้ประมาณเนี่ย ประเทศไทยอยู่อยู่อยู่นี่ฮะเกือบอีเกือบอีเลยนะมีความอ่อนแอในจุดหลักถ้าไม่ปรับปรุงจะทําให้เกิดความสงสัยในเรื่องประสิทธิภาพและความยั่งยืนคือพื้งงาเราสอบตกครับไทยอยู่อันดับสุดท้ายอุยอันนี้เอามาจากเงินควายควายมันนี่บัฟฟาโลฉะนั้นสิ่งที่ผมเป็นคนกีฬาแล้วเห็นด้วยคือหนึ่งประเทศเราไม่ได้ไปบอลโลกแล้วคนบอกว่าเราต้องการดูบอลโลกเพื่อพัฒนากีฬาตัวเองผมก็เห็นเราดูกันบาฟฟ ผมก็ดูมาตั้งแต่ปี90แล้วอะมันดูแล้วมันท้ฒทนายผมคิดว่าทุกวันนี้นักกีฬาไทยเป็นนักกีฬาที่มีรายได้ต่ำ oh, <no. S 1> ที่สุดในโลกประเทศนึงนักกีฬาไทยเป็นประเทศที่มีสนามซ้อมแย่ที่สุดประเทศนึงนักกีฬาไทยเป็นประเทศที่มีสนามกีฬาแห่งชาติที่ไม่พร้อมที่สุดเก่าที่สุดแล้วก็ดูไม่ดีที่สุดสงสารเพื่อนนักกีฬาอะตอฉะนั้นตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้อะมันเป็นคําถามจริงๆว่า เอาตรงๆครับผมคิดว่าคนไทยเองเนี่ยก็คงจะมีหลายคนดูจากเว็บที่ไม่ถูกกฎหมายแล้วทุกวันนี้คนมันก็ทํากันอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่รู้หรอกบอกเป็นไงแต่ผมสําหรับคนไทยเขาคิดว่าเงินพันหกร้อยล้านคุณเอาไปให้ถึงคนที่มันควรใช่จะได้ดีกว่าไหมในโทรศัพท์พยากรณ์เหมือนอย่างไอศึกแดนอุ่นที่ผมเคยตั้งคําถามไปว่าเงินที่เขาสนับสนุนเป็นกี่ร้อยล้านเนี่ยถ้าบวกไปบวกม,มันมันเป็นหลักพันล้านเลยนะแล้วถ้าพันล้านเนี่ย มันถูกส่งลงไปถึงคนกีฬาจริงๆไม่ถึงหรือเปล่าคือมาวันนี้คนก็เริ่มตั้งคําตั้งตั้งคําถามกันว่าไอ้เงินที่มันแพงขนาดนั้นเนี่ยเราจงใจจ่ายแพงเพราะมันจะมีผลประโยชน์อะไรซึ่งเราไม่รู้หรือไม่อ่ะพูดแค่นี้แล้วกันแล้วผมจะบอกให้ว่าแล้วผมจะบอกอะไรให้ว่ามาวันนี้บอลโลกมันเสียออราไปหมดแล้วคือสมัยก่อนบอลโลกขลังไหมขลังแต่มาวันนี้ผมแนะนำอย่างนี้ครับ คุณควรจะไปดูซีรีส์ของ Netflix เลยเข้ามาใกล้ๆชื่อว่าฟ u n c u v e r v e อืมนะครับคือ FIFA ก็คือเป็นตัวคุมทั้งโลกนี่แหละซึ่งตอนนี้เป็นสรารคดีที่ฮอตที่สุดและผมคิดว่าถ้าประเทศไทยอยากจะกล้าไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรแค่ดูว่าเฮ้ย hey, บอลโลกมาแล้วดูสนุกจบอันนั้นคือดูแบบพื้นๆแต่เราต้องดูว่าทำไมตอนนี้ประเทศหลายประเทศเขาจะไม่ไปบอลโลกกันลนะ ในขณะที่ประเทศไทยกําลังอยากจะทุ่มเงินเกินตัวไปดูบอลโลกประเทศที่กําลังพัฒนาหลายประเทศกาลังคิดไม่ไปแต่บอลโลกโดยเฉพาะเดนมาร์กคือสมัยก่อนคนบอกคนบอกว่าไปดูบอลโลกเนี่ยขอภยัยไปแต่บอลโลกเนี่ยจะได้มีคนรู้จักนู่นนี่นั่นมาวันนี้เดนมาร์กบอกแล้วนะครับว่ามันมีการคอร์รัปชันในฟีฟ่าเยอะมาก คือบนโลกสมัยก่อนมีไว้เป็นเกมประชาชนจริงๆแต่มาวันนี้หลายประเทศเขามองว่าบอลโลกมีไว้ขายเสียงหมายความว่ายังไงเขาบอกสมมติทุกสี่ปีจะมีการเลือกตั้งว่าใครจะเป็นประธานฟีฟา่าอ่าเดี๋ยวผมใช้คุณเป็นนะแต่ผมขอประเทศผมจัดบอลโลกนะโอฉะนั้นหลังๆคุณจะเห็นชื่อประเทศซึ่งไม่พร้อมเขาไม่พร้อมคืออะไรคือสมัยก่อนบอลโลกเป็นกําไรถูกไหมประเทศเจ้าภาพ เพราะฝรั่งเศสเยอรมันอ,อังกฤษอิตาลีเขามีหลีกในประเทศที่แข็งกันอยู่แล้วฉะนั้นเขาไม่ต้องสร้างสนามใหม่มฉะนั้นเหมือนกับอยู่ดีๆคุณวิวคุณจะชวนคนมาเที่ยวบ้านคุณเนะ่ยแล้วคนบอกเขาจะมาแต่คุณไม่มีบ้านก็ต้องสร้างไงก็ต้องสร้างบ้านแล้วแขกมาวันเดียวมาใส่ซองเนี่ยสุดท้ายขาดทุนใช่แต่พวกเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ เขาบอกคุณมาสิผมมีบ้านอยู่แล้วฉะนั้นนี่คือเรื่องที่หลายประเทศบอกตอนเนี้ยใครจับบอลโลกอะ่ะประเทศชาติบรรลัยหมดอ,มอันนี้คือข้อมูลที่ผมหาผมอยากให้มาดูด้วยกันนะครับคือตั้งแต่ปี2010เนี่ยไล่มาที่แอฟริกาใต้ในพ,พี่ไปดูด้วยนี่ใช่ออพี่ไปดูแล้วพี่ก็เลยรู้เลยว่าประเทศไทยสามารถจะจัดบอลโลกได้ มันม่วมากแต่เขาบอกลึกๆอันนี้คุณดูนะครับในฟีฟ่าอันค e r เวอเขาบอกมันเป็นเกมการเมืองแล้วคือประธานฟีฟา่านณะตอนนั้นคือแซฟบลัตเตอร์ประธานฟีฟ่าอยากได้ใจก็เลยบอกว่าเนื่องจากเราจัดในยุโรปผมอยากจะได้เสียงโหวตในแอฟริกาผมก็เลยพรวงไปว่าถ้าเกิดแป๊บอย่าเพิ่งเข้ามา ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมเป็นประธานผมจะให้ประเทศคุณจัดปบะโลกและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณิวด,ดูครับซาร์อฟริกาไม่พร้อมเลยซาร์อฟริกามีการลงทุนไป75,000ถึง97,500ล้านบาทแต่ปรากฏว่ารายได้ซึ่งมันเป็นช่วงสั้นๆถูกไหมค่ะ แอฟริกาใต้มีรายได้เข้ามาหมื่นล้านถึง2% 2 5 0 0ล้านขาดทุน5 2 0 0 0ถึง85,000ล้านเพราะเขาไม่พร้อมเออจริงเพราะวิวไป,ไปประกวดมิสโตรก็ไปดูสนามอยู่มาดูบราซิลบราซิลก็เหมือนกันบราซิลเป็นประเทศที่บ้าบอลที่สุดประเทศหนึ่งในโลกสร้างใหม่เหมือนกันหรอบราซิลก็ต้องสร้างอะไรเยอะแยะมากมายเพราะบราซิลดังในการส่งนักบอลออกไปแต่ไม่ได้ดังว่าดูดคนเข้ามา นักบอลดังๆตอนนี้บราซิลคุณไปดูทุกคนเล่นในยุโรปไม่มีใครเล่นในบราซิลบราซิลนี่ลงหนักกว่าอีกสองแสนแปดมืนสองันห้าร้อยล้านบาทและที่มันแปลกคือตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับก่อนบอลโลกจะเริ่มขึ้นเนี่ยคนบราซิลเลียนเองห้าสิบห้าเปอร์เซ็นตบอกว่าไม่อยากให้ประเทศจัดบอลโลกแปลกไหมคนบราซิลบ้าบอลที่สุดบอกอย่ามาจัดเพราะทุกวันนี้ประชาชนจะตายห้า,หากันหมดแล้ว แล้วปรากฏว่าไงครับเงินที่หมุนในช่วงบอลโลกสามหมื่นห้าพันก็ขัดทุนเป็นแสนล้านอะ่ oh. ะรัสเซียก็เหมือนกันรัเสเซียใช้งบลงทุนไปสามแสนกว่าล้าน oh. แต่มาวันนี้น่าจะขัดทุนมหาศาลเพราะไม่สามารถหาข้อมูลได้ว่ารัสเซียได้เงินในช่วงบอลโลกเท่าไหร่ oh. ฉะนั้นผมต้องการให้พี่น้องชาวไทยรู้ว่า การที่เราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้มันไม่ใช่แค่บอลโลกมาแล้วดีใจอยากดูหรือไม่ดูมันมีอะไรลึกกว่านั้นเยอะแต่คำถามที่ผมตั้งและให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันคิดตามก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วเขาบอกสักวันเขาอาจจะไม่แข่งบอลโลกประเทศอย่างเดนมาร์กเขาบอกเขาจงใจเบลอโลโก้เลยนะเบลอโลโก้ logo, ซึ่งปกติคนแปบอลโลกต้องบอกอยากให้โลโก้ออกไปเยอะเพราะว่าคนเห็นทั่วโลกแต่เดนมาร์กบอกว่า เนื่องจากฟีฟ่าการจับบอลโลกมันไม่ค่อยโปร่งใสเขาไม่ต้องการเอาแบรนด์ของเขาไปอสโซเสียหรือไปยุ่งเกี่ยวคุณไม่งงอะ่ะคุณไปบอลโลกแต่คุณจงใจไม่เปิดว่ายี่ห้อเสื้อที่ผลิตเสื้อให้เดนมาร์กคือยแ่้ออะไรคุณเปิดอะ่ะออม,มันมีอะไรแปลกๆเยอะมันมีอะไรแปลกๆถึงขนาดที่เขาบอกว่าฟีฟ่ามีการจ่ายเงินให้แต่ละประเทศเหมือนเป็นการ ซื้อเสียงสนับสนุนก็เป็นไปได้จนมีประเทศประเทศหนึ่งชื่อ Trinidad and Tobago อนี่ชื่อประเทศเหรอถูกต้องไม่เคยได้ิคุณรู้จักชาก้าฮิสลอ l เป็นโกตํตำนาน cast <อ>ิว w c a s t l e คุณอาจจะรู้จักคนนี้ชื่อ Dwight York เป็นกองหน้าแมนยูชื่อ d a d and Tobago เนี่ยตัวของนายกสมาคมหรือผู้ใหญ่ในประเทศเนี่ยยิ่งใหญ่มากและเขาบอกว่าเขาจะทำทุกเขาจะทุ่มจิตวิญญาณทุกอย่าง เพื่อให้ประเทศไปบอลโลกอคุณลงเดาสิครับเมื่อประเทศเขาได้ไปบอลโลกเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เขาต้องยิ่งใหญ่มากเลยนักบอลได้เงินคนละเท่าไหร่กัรู้ไหมวิโวได้ไม่เยอนะหรอกนนกีฬาไม่เยอะคุณว่าคุณว่าเท่าไหร่ของไทยเราใช่ไหมก็บางกีฬาได้วันละสามร้อยห้าร้อยใช่สามร้อยห้าร้อยมันเป็นพี่เลนคิดว่าถ้านักฟุตบอลไทยได้ไปบอลโลกผมคิดว่าแต่ละคนต้องได้เงินประมาณหนึ่งล้านบาทอหละผมค,คิดนะผมผมวิโว่าได้หลักพันเมื่อวาน ที่แด่นอัตวิโก้ได้คนละสองหมื่นบาทโอ้ยรอแต่สืบไปสืบมากกินกนัหรือ่าในสมาคมของเขามีเงินซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่าทําไมมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าห้าร้อยล้านฉะนั้นนี่คือเหตุผลสุดท้ายที่คุณบอกว่ากีฬาฟุตบอลโลกสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นการรวมมิดจริงแต่หลังๆคนฉลาดขึ้นมีโซเชเียลมีเดียมากขึ้นมันก็น่าคิด ว่าคนหลายๆคนเริ่มจะหันหลังให้บอลโลกแต่บางประเทศกำลังจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดูกีฬาที่เราไม่ได้ไปแล้วก็ยังมีคนเดือดร้อนในประเทศและนักกีฬาในประเทศตัวเองก็ยังเดือดร้อนอย่างมหาศาลอันนี้ผม mm hmm. แค่ฝากไว้ให้คิดอย่าไปดูแค่ว่าบอลโลกมาดูสนุกหรือไม่แต่ต้องดูด้วยว่าทุกวันนี้บอลโลกนั้นเป็นอย่างไรทำไมหลายประเทศที่ไม่พร้อม ที่ไม่พร้อมนี่ทธอพูอย่าง้าล้นพันเลยจะ,จะไดะ้เขาจะได้รู้<ะ>ว่านี่รายการสบนะเออเราพูดเรื่องจริงอะต่ออันนี้ก็ไปคิดเองผมไม่ได้บอกอะไรถูกอะไรผิดนะครับผมคิดว่าในฐานะพิธีกรคนรุ่นใหม่ก็มีหน้าที่เสนอความจริงแต่ควรจะไปดูครับฟีฟ่าอันะเออ,เอ,อผมดูไปผมว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจอะ่ะแล้วก็ผมผมว่าออกมาก่อนบอลโลกเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะกระทบเรตติ้งบอลโลกไม่มากก็น้อย นะครับพี่น้องอยากเห็นผมเล่นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจัดให้แน่นอนทําไมลิเวอร์พูลถึงอยากขายทีมอันนี้ก็จะเล่นให้แลวคืนนี้นะครับแล้วก็ทุกคืนวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับห้าทุ่มสี่สิบห้าเจอกันทางช่องสามสิบหกแล้วก็รบกวนไม่ต้องเมนแล้วนะครับคนตามเยอะทําไมคนดูน้อยหรืออะไรถ้าคุณคิดว่ามันดีก็แทนที่จะเขียนเอาคลิปนี้ส่งแชร์ไปแล้วกันแล้วก็ไปดูติ๊กต็อกเพราะตอนนี้ติ๊กต็อกแชมป์ฮอตมากรักจริงๆรัก ประเทศไทยก่อนจะทําอะไรถามนิดนึงเราได้ไปไหมเราได้ประโยชน์อะไรมากกว่าความสัใจอย่าทําอะไรเป็นการจุดพลุขึ้นไปผมคิดว่าการแตะบอลอุ่นเครื่องหนึ่งนัดหรือดูหมากรรมันเหมือนจุดพลุโป้งและหายไปถ้าจะไม่หายจะช่วยกีฬาไทยยังไงนักกีฬาไทยตอนนี้ตูตาผมแล้วกันครับร้องไห้แล้วเนี่ยนี่น,นี่นี่คนถ่ายที่เป็นนักกีฬานี่ถึงัะร้องไห้ผมผมปิดรายการนี่แบบ จะจำดูตาผมครับ